เยาเองก็ได้มีการปิดศูนย์และมีการแถลงถึงสถิติที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยจังหวัดพะเยาครับแถลงสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเปิดเผยสถิติที่มีสถิติอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากที่สุดอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองครับ นายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันสรุปผลการดำเนินงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยช่วงควบคุมเข้มข้นหรือว่า เจ็ด วันอันตราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดอุบัติเหตุรวม สามสิบห้า ครั้ง
โดยอำเภอที่เกิดอุบัติเหตุสะสมมากที่สุดตามลำดับเลยนะคะคุณผู้ชมคืออำเภอเมืองพะเยา อำเภอเชียงคำ อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง อำเภอจุน และอำเภอแม่ใจ ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์เช่นเคยค่ะ